อ่ะต่อเลยอัง ตัวแรกที่อังได้มีการเรียกว่าดัดแปลงโจทย์ไปก็คือเพิ่มค่า elastic modulus นะครับจากเดิมนะครับสองร้อยสิบเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยยี่สิบหน่วยเป็นกิโลนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับเมื่อกี้อาจารย์ก็ได้ให้คำแนะนำไปแล้วว่าเราสามารถที่จะดูว่า range หรือค่าที่เราจะเปลี่ยนแปลงออกไปได้เนี่ยควรจะไปใช้ reference อ้างอิงตรงไหนก็คือที่ภาคผนวกขอไข่เหมือนกับค่า yield strength แล้วก็ ultimate strength นั่นแหละนะครับเราก็ไปดูว่าค่า elastic modulus ของวัสดุนะมันอยู่ในช่วงไหนนะครับเราก็จะได้กำหนดค่าให้มันอยู่ในกรอบกรอบที่มันมีการทดสอบมาจริงๆนะครับอ่าโอเคตัวที่หนึ่งที่มีการดัดแปลงออกไปมีอะไรอีกบ้าง
อ่าแล้วก็โจทย์คอควายค่ะ เปลี่ยนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะเพิ่มเป็น
แล้วก็
หกสิบมิลลิเมตร
อันนี้คืออะไรไอ้หกสิบมิลลิเมตรคืออะไร
อ่า
คืออะไร
แปลนเหล็กหล่อค่ะ
ฮะ อะไรนะ
อ่าตรงคอควายนะคะอาจารย์
อ่า
อัตราส่วนค่าความแข็งตึงของรอยต่อถ้าหน้าแปลนรอยแปลนเหล็กหล่อมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง
อืม
หนูเพิ่มเป็นหกสิบมิลลิเมตรค่ะ
อืม แล้วเข้าใจความหมายตรงนี้ไหม ว่า ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้มันคือตรงไหน เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจไหม ของของเดิมในโจทย์บอกว่าตรงนี้คือเท่าไหร่ห้าสิบใช่ไหม ของเดิมบอกว่าตรงนี้คือห้าสิบอ่า
ค่ะห้าสิบค่ะ
อังก็เลยเปลี่ยนเป็นหกสิบอาจารย์ถามว่า แล้วรู้รู้ไหมครับว่าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่ที่โจทย์เขากำหนดมาให้ตรงนี้มันคือบริเวณไหนในรูป อังบอกว่าโอเคตรงนี้อ่า ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
หน้าแปลน
ไอ้นี่คืออะไร รู้ไหม
ไม่ไม่ค่ะอาจารย์
ไม่รู้ <laughs> อ้าวความหมายจำได้ไหมที่อาจารย์ได้บอกว่าถ้า ดี เอ นะครับ ดี เอ มันมากกว่าสามมากกว่าหรือเท่ากับสามเท่าของ ดี เอ เล็ก อย่างเงี้ยนะครับมันหมายความว่า บริเวณที่จะเกิดการยุบตัวเนี่ยจะเกิดเฉพาะอยู่ในช่องบริเวณนี้จะเกิดอยู่ในช่องบริเวณนี้ความหมายมันก็คือ เนี่ย แผ่นเหล็กหรือวัสดุที่เราจะเอามาจับยึดหรือเอามาต่อกันเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับ รูแล้วเนี่ยรูที่เอามาจับยึดเนี่ยนะครับไอ้รูเล็กๆเนี่ยมีค่าสามเท่าของ ดี เอ แล้วไอ้ ดี เอ นอกตรงนี้มันหมายถึงตรงนี้นะครับมันหมายคือมันมีขนาดใหญ่มาก ใหญ่มากกว่าสามเท่าของ ดี เอ เล็กมันหมายความว่าบริเวณเกินรอบนอกนี้ไปมันจะมันจะไม่เกิดการยุบตัวนะครับเพราะงั้นถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับให้เราคิดการยุบตัวเฉพาะที่อยู่ในรูนี้นี่ความหมายคืออย่างนี้นึกออกใช่ไหมฮะ โอเคไหม โอเคไหมเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเคนะอ่ะอย่างอื่นมีอีกไหมมีอะไรดัดแปลงออกไปอีกไหม
ไม่ไม่มีแล้วค่ะ
อ่าไม่มีนะอ่าโอเคแล้วสิ่งที่ให้ทำก็คือกอไก่กอไก่นี่เขาให้ทำอะไร ขอไข่เขาให้ทำอะไรขอควายเขาให้ทำอะไร
กอไก่เขาให้หาอ่าแรงทั้งหมดบนสลักเกลียวและชิ้นงานค่ะ
อ่าก็คือให้ให้หาแรง F แรงที่ใช้ในการขัน ของสลักเกลียวใช่ไหม แล้วก็บนชิ้นงาน F เอฟ ที มั้งอ่า เอฟ ที นะครับทุกตัวน่ะ ทำเหมือนกันหมดกอไก่ขอไข่คอควายเพียงแต่ว่าไอ้ขอไข่เนี่ยถ้ากรณีที่เขาดึงประเก็นออกไปไม่อ่าถ้าไม่ใส่ประเก็นนี้ออกไปล่ะ ถามว่าแรงตรงนี้ จะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างแล้วก็แรงตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเช่นเดียวกันถ้าเป็นคอควายคอควายก็คือว่าลด ขนาดนะครับลดขนาดของตัวเหล็กหล่อตรงนี้นะครับให้มีขนาดแค่ ของอังบอกว่าหกสิบมิลลิเมตรหกสิบมิลลิเมตรเนี่ยถ้าจำจากตัวอย่างแล้วเนี่ยอาจารย์แทนค่า หกสิบ มากกว่าหรือเท่ากับสามเท่าของ ดี เอ เล็ก ดี เอ เล็กเนี่ย ให้มาเท่าไหร่ ในโจทย์ ตัวเลขนี้อังได้ดัดดัดแปลงโจทย์ไปไหม ดี เอ เล็ก ได้ดัดแปลงไหม
จากสามสิบห้าค่ะอัง อังให้เป็นสาม
เท่าไหร่นะ อ่าสามสิบอ่าอ่า
ดัดแปลง ค่ะ
คูณกับสามสิบ สามสิบ สาม สามเป็นเก้ามันจะเป็นเก้าสิบ สมการนี้เป็นจริงไหมหกสิบมากกว่าหรือเท่ากับเก้าสิบเป็นจริงไหม จริงไหม
ไม่ค่ะ
ไม่จริงเพราะงั้นถ้าเป็นจริงก็ไปคำนวณที่อยู่อยู่ ในรูนะครับบริเวณที่อยู่ในรูมันจะเกิดการยุบตัวนะครับแล้วก็ไปหาแรงครับ เอฟ บี กับ เอฟ ที ออกมาทำเหมือนกันเลยกอไก่ขอไข่คอควาย โอเคเนาะเข้าใจโจทย์นะ อ้าวเริ่มต้นทำไง อันดับแรกทำไงเนี่ยอังทำไงก่อน หาอะไร
หาค่าความแข็งตึงของสลักเกลียวค่ะ
อ่าให้ตัวสัญลักษณ์เป็นอะไรนะ K อะไร
เค บี ค่ะ
อ่า เค บี เค บี หาได้จากอะไร สูตรว่า
หาได้จากอ่า เอ บี คูณกับ อี บี แล้วก็ส่วนด้วย แอล ที ค่ะ
เอ่อ เอ บี เอ บี นี่คืออะไร เอ บี นี่คืออะไร A นี่คืออะไร เอ บี นี่คืออะไร
เอ่อพื้นที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะพื้นที่ ค่ะตัว ของเหล็กหลอ
พื้นที่อะไร ฮะ เดี๋ยวนะตอนนี้เราตอนนี้เรากำลังจะหาค่าความแข็งตึงของตัวตัวไหนอยู่ตัวไหน
พื้นที่ พื้นที่ตัว
ตัวสลักเกลียวใช่ไหม เพราะงั้น A หรือพื้นที่ตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่ของสลักเกลียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สลักเกลียวมันเป็นทรงกลมมันก็ต้องเป็นพาย d กำลังสองส่วนสี่ d ตรงนี้คือ diameter ของตัวสลักเกลียว ถูกต้องไหมอันนี้ ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าถูก
ถูกค่ะ
อ่าแล้วค่า e ตรงนี้ล่ะต้องเป็นค่า e ของอะไร
ค่า อี บี ค่ะที่หนูเพิ่มขนาดมา
อ่าโอเคอ่าแล้วทำไมไม่ตัดหน่วยให้ดูหน่อย
สองร้อยยี่สิบ
ไม่ควรจะตัดหน่วยให้ดูด้วยนะครับมันจะได้รู้ว่า ตัวเลขที่เราได้ออกมานั้น มั่นใจว่ามันถูกต้องถ้าถ้าหน่วยมันออกมาถูกต้องก็ มั่นใจได้เลยว่าตัวเลขของเราก็ ค่อนข้างที่จะถูกต้องแล้วแหละนะครับควรที่จะใส่หน่วยไปด้วยนะครับ ถ้าเราใส่หน่วยตรงนี้หน่วยตรงนี้จะเป็น ตารางมิลลิเมตร นี่คือหน่วยของ A หน่วยของพื้นที่ A หน่วยสองร้อยยี่สิบนี่หน่วยเป็นอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยกิโล นิวตันต่ออะไร
กิโลนิวตัน ต่อตารางมิลลิเมตรค่ะ
อ่าต่อตารางมิลลิเมตรเพราะงั้นมิลลิเมตรตัดมิลลิเมตรข้างล่างตรงนี้ ความยาว ตัวนี้คือความยาวของอะไรครับ อะไรบวกอะไรบ้าง
อ่ายี่สิบบวกยี่สิบบวกหกค่ะ
อ่าก็คือชิ้นงานสองตัวเหล็กหล่อสองตัวเอ่อมีขนาดยี่สิบก็จะกลายไปเป็นสี่สิบบวกกับความหนาของประเก็นอีกหกก็จะกลายไปเป็นสี่สิบหกเพราะงั้นหน่วยนี้ก็ออกมาเป็นกิโลนิวตันต่อต่อต่อมิลลิเมตรอ่าถูกต้อง โอเคเนาะ ได้อ่าโอเคต่อไปแล้วไปหาอะไรต่อ
ค่าความแข็งตึงของประเก็นค่ะ
อ่าค่าความแข็งตึงของประเก็นเพราะงั้น A ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่ของอะไร A ของเป็นพื้นที่ของอะไร
เอ ซี ค่ะ
อ่า เอ ซี เอ ซี หรือ A อะไร
อะไรนะคะ
อ่า A เอ ซี ตรงนี้มันหมายถึง A ของเอ่อเหล็กหล่อหรือว่าของประเก็น
ของประเก็นค่ะ
อ่าประเก็นเพราะงั้นต้องไปดูว่าไอตัวประเก็นเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ขนาดข้างนอกสุดมันเท่าไหร่เนี่ยหกสิบใช่ไหม แต่มันโดนเจาะรูไปเท่าไหร่ เจาะรูไปสามสิบห้าใช่ไหมเพื่อที่จะสวมไอตัวสลักเกลียวมันก็เลยกลายไปเป็นห้าสิบลบสามสิบห้าศูนย์เป็นพายดีกำลังสองเพราะงั้นตรงนี้ก็ยกกำลังสองไปซะโอเคตรงนี้ก็ถูกนะครับแล้วค่า e ค่า e ตรงนี้ ค่า e ตรงนี้ต้องของอะไร
ค่า E ของอ่าประเก็นทองแดงค่ะ
ประเก็นทองแดงค่า E เอ่อในนี้เขาให้มาเท่าไหร่ แปดสิบ กิโลนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรก็โอเคแทนค่าลงไปนะครับส่วนความยาวความยาวตรงนี้ความยาวของประเก็นมันคือเท่าไหร่
แปดสิบ
ก็แทนค่าได้หกก็จริงๆก็ควรใส่หน่วยไปด้วยนะครับจะได้ รู้ว่าตัวเลขที่เราได้มาค่อนข้างถูกต้องนะครับโอเคหาเสร็จแล้วความแข็งตึงของประเก็นต่อไปไปหาตัวไหนต่อ
ต่อไปหาพื้นที่ทรงกระบอกที่รับแรงค่ะ
อ่าอ่าทำไมต้องหาตรงนี้ทำไมต้องหาตรงนี้เพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะอะไรเอ่ยทำไมต้องหาตรงนี้ จำได้ไหมที่พูดไปตั้งแต่ต้นว่าถ้า ดี เอ มันมากกว่า หรือเท่ากับสามเท่าของ ดี เอ เล็ก บริเวณที่มันจะเกิดการยุบตัวมันคือบริเวณที่ เราเจาะรูเพื่อที่ร้อยตัวสลักเกลียวนะครับ พื้นที่เอ่อรอบนอกเนี่ยมันจะไม่ยุบตัวเพราะมันมีขนาดใหญ่เพราะงั้นเราก็เลยจะต้องหาพื้นที่เอ่อทรงกระบอกที่เราเจาะรูเพื่อที่จะยึดสลักเกลียวนั่นแหละก็คือตัวนี้แหละตัวนี้แหละ โอเคไหม อันนี้โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคก็แทนค่าในสูตรอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ยกสูตรมา ดี เอ ดี เอ เล็กเนี่ยเมื่อกี้เรากำหนดให้เท่าไหร่ ดี เอ เล็ก สามสิบก็แทนค่าลงไป ดี เอ เท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณกับ สามสิบ นะครับแล้วก็ได้ออกมาแล้วก็เอ่อ แอล ซี แอล ซี นี้เท่าไหร่ แอล ซี นี้คือ สี่สิบ นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรค่าคงที่ สิบ อยู่ข้างล่างก็แทนค่าลงไปนะครับแล้วก็ ดี บี ดี บี ดี บี นี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณกับ D เล็ก D เล็กนี้มีขนาดเท่าไหร่ สามสิบก็ได้ออกมาอ่าโอเคก็แทนค่าลงไปในนี้แล้วก็ได้
สามสิบ
ค่าพื้นที่ทรงกระบอกพื้นที่ที่ที่เราจะเจาะรูเพื่อที่ยึดตัวสลักเกลียวนะครับก็ได้ตรงนี้ลงมาอ่าโอเค แล้วก็ไปทำอะไรต่อเนี่ยตอนนี้ทำอะไรต่อ หาอะไร หาอะไรต่อ
หาค่า เอ ซี ค่ะ
เอ ซี เอ ซี คืออะไร
อ๋อ ได้แล้ว
ฮะ
อาจารย์ได้ไหมคะ
ฮะนี่นี่ตอนนี้หาตอนนี้กำลังจะหาค่าอะไรค่าความแข็งตึงของเหล็กหล่อ อ่าหาค่าความแข็งตึงของเหล็กหล่อเพราะงั้นถ้าดูจากสูตรตรงนี้มันต้องเป็น
ค่ะ
A ของเหล็กหล่ออ่าก็ให้เป็น เอ ซี สอง ประเก็นเป็น เอ ซี หนึ่งแล้วกันอ่ะตัวนี้หาได้ยังไง เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด หามาจากไหน
มาจาก เอ ซี ไงครับ
หืม
เอ ซี หาได้ครับผม
อืมมาจากตรงนี้ใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วค่า E ตรงนี้เรามาจากไหน มาจากไหนฮะ
เอ่อค่าเหล็กหล่อ E นะคะ
อ่าค่า E ของเหล็กหล่อใช่ไหมไม่ใช่ของประเก็นนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ของประเก็นนะ
ค่ะ
โอเคครับแล้วสี่สิบตรงนี้ล่ะ สี่สิบนี้คืออะไร
ค่ะไอ
ที่เรากำหนด
ค่า
สี่สิบนี้คืออะไร
ตัวประกบอะค่ะอาจารย์ยี่สิบบวกยี่สิบ
อ่าคือตัวชิ้นงานเหล็กหล่อของเรานี่แหละมันหนายี่สิบข้างบนยี่สิบข้างล่างยี่สิบแล้วก็ไปใส่ประเก็นหนาหกประเก็นนี้ไม่เกี่ยวพอตอนนี้เรากำลังคิดเฉพาะเหล็กหล่อมันก็จะได้ว่าเอายี่สิบบนไปบวกกับยี่สิบล่างก็จะกลายไปเป็นเท่าไหร่ สี่สิบเนาะโอเคนะครับอ่าก็ได้ เค ซี สอง เค ซี สอง ออกมา เพราะงั้นนะครับเราต้องไปหา เค ซี รวมนะครับซึ่งสูตร เค ซี รวมก็ได้ว่าหนึ่งส่วน K เท่ากับหนึ่งส่วน เค ซี หนึ่ง เค ซี สอง เค ซี หนึ่ง นี้เราเราให้เป็นประเก็น เค ซี สอง นี้ให้เป็นเหล็กหล่อนะครับก็จะเอาของประเก็นกับของเหล็กหล่อมาแทนค่าในสูตรแล้วก็ หาค่า เค ซี รวมซะซึ่ง เค ซี รวมตรงนี้มันหมายถึงของ ประเก็นไปรวมกับเหล็กหล่อโอเคไหมอันนี้ได้เนาะ ได้ไหมครับคนอื่นคนอื่นๆได้ไหม จารุวิทย์ จารุวิทย์อยู่ไหม
ครับ
จารุวิทย์อยู่ไหมได้ไหมทำได้ อย่างนี้ไหม
ได้ครับ
มี อ่ามีหลักการแบบนี้เอ่อใบเฟิร์นใบเฟิร์น
นี่นะครับ
ใบเฟิร์นทำได้ไหมแบบนี้ ได้ไหม
ได้ค่ะอาจารย์
อ่าทำได้นะอ่าโอเคงั้นก็ไปต่อ แล้วก็ไปหาอะไรต่อ หาอะไรต่อ
อาร์ เอฟ ที ค่ะ
อ่าข้อ แล้วข้ออะไรเนี่ย เมื่อรอยต่อไม่มีประเก็นรอยต่อไม่มีประเก็นก็หมายความว่าดึงประเก็นออกใช่ไหม อืมพอดึงประเก็นออกเสร็จแล้วปุ๊บสูตรก็ยังคงเดิมเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เราหาแรงหรือยังเราหาแรงหรือยังเนี่ย อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ลืม โทษที อ่าไปหาแรงครับแรง เอฟ ที เอฟ ที นี่คือแรงอะไร เอฟ ที นี่คือแรงอะไร
รวมครับ
แรงรวมแรงรวมที่เกิดขึ้นในตัวสลักเกลียวที่เอาไปขันซึ่งจะต้องประกอบไปด้วยแรง เอฟ ไอ เอฟ ไอ ก็คือแรงดึงชั้นต้นที่เกิดจากการขันนะครับแล้วก็ เอฟ อี เอฟ อี นี่คือแรงภายนอกแรงภายนอกที่มันมากระทำกับรอยต่อส่วนชุดนี้ชุดนี้ก็คือค่าความแข็งตึงของ ตัวสลักเกลียวแล้วก็ของประเก็นแล้วก็ของตัวเหล็กหล่อนะครับชุดนี้เป็นชุดของค่าความแข็งตึงเพราะงั้นก็จะได้แรงรวมของสลักเกลียวนะครับที่เกิดขึ้นบนนี้ จากครั้งที่แล้วถ้าจำไม่ผิด ณัฐกมลถามว่าแล้วถ้าแรงมันมากกว่านี้ล่ะครับมันจะเป็นยังไงอาจารย์ก็ถ้ากลับไปดูถ้าจำได้กราฟนะครับกราฟที่เขียนความสัมพันธ์ระหว่างแรงนะครับแรงที่ใช้ในการขัน แรงที่ใช้ในการขัน เอฟ ไอ กับ ระยะหดตัวนะครับกับระยะหดตัว ถ้าเป็นตัวสลักเกลียวยิ่งออกแรงมากสลักเกลียวจะยืดออกอย่างนี้ ชิ้นงานก็จะ หดตัวลงมาอย่างนี้นะครับจุดนี้ให้เป็นจุด C ความหมายคือถ้าออกแรง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนไปถึงจุดนี้จุดนี้คือจุดที่เส้นตรง ถ้าเกินจุดนี้ไปเนี่ยมันจะทำให้รอยต่อมันเปิดออกนะครับหมายความว่าอย่างเงี้ยชิ้นงานสองตัวเนี่ยมันถูกยึดถูกยึดติดกันอย่างนี้ แล้วเอาสลักเกลียวมาขันอัดเข้าไป อัดจนแน่นเกินไปฝั่งนี้มันจะมันจะเปิดออกนะครับ มันจะเปิดออก เพราะมันใช้แรงเกินนะครับเกินเอ่อเกินแรงที่กำหนดนี้ไปก็คือเกินมากกว่าที่เราคำนวณนี่แหละครับมันจะทำให้ฝาสูบโก่งหรือว่ารอยต่อนั้นมีรอยเอ่อแย้มหรือมีรอยปริออก โอเคไหมอย่างนี้ โอเคไหมครับ ณัฐกมล โอเคไหม
ครับ
โอเคนะ อ่าต่อไปสมการ เจ็ดจุดสี่ อันนี้ไปหาแรงอะไร เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดสี่ นี่หาแรงอะไรครับ
เอฟ ที ซี ค่ะ
เอฟ ที ซี คือแรงอะไร
ของชิ้นงานหรือเปล่า
ฮะแรงที่อยู่ในชิ้นงานใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแรงที่อยู่ในชิ้นงานก็หมายความว่าอยู่แรงที่มันเกิดจากการกดที่เอ่อตอนที่เราขันลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดแรงขึ้นบนตัวชิ้นงานนะครับสองชิ้นนี้นะครับก็เอ่อจะได้ตามสมการ
ใช่ครับ
เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวไหนที่มีค่าสูงกว่ากันระหว่างแรงที่อยู่ในชิ้นงานกับแรงที่อยู่ในตัวสลักเกลียว ตรงไหนต้องมากกว่ากัน เอ่อแรงที่อยู่ในตัวชิ้นงานนี้ได้ขนาดเท่าไหร่อังลองดูให้หน่อยสิข้างล่างมันไม่ชัดได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับกี่กิโลนิวตัน
หกจุดอ่าสี่ศูนย์กิโลนิวตันค่ะ
อ่าได้ หกจุดสี่ อันนี้ก็คืออยู่ในชิ้นงาน ส่วนแรงทั้งหมดที่อยู่ในตัวสลักเกลียวรวมกับในชิ้นงานได้ สิบหก สอดคล้องไหม สอดคล้องไหม คิดว่าสอดคล้องไหม
คิดว่าสอดคล้อง
อ่าสอดคล้องนะครับเพราะงั้นแรงทั้งหมดมันก็หมายถึงที่เกิดจากการขันของเราแล้วก็ แรงจากการขันยังถ่ายลงไปในชิ้นงานก็คือถ่ายลงไปในชิ้นงานที่ขนาดเท่ากับ หกจุดสี่ กิโลนิวตันโอเคไหมครับ โอเคเนาะนะครับ อ่าข้อขอไข่ ต่อไปข้อขอไข่ก็เขาบอกว่าถ้าดึงประเก็นออกถ้าดึงประเก็นออก พอดึงประเก็นออกมันจะส่งผลต่อแรงยังไงบ้างพอพอเราดึงประเก็นออกปุ๊บเนี่ยตัวที่มันจะเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะครับจากเดิมนะครับตัวชิ้นงานยี่สิบแล้วก็ประเก็นอีกหกแล้วก็ตัวชิ้นงานข้างล่างอีกยี่สิบเอ่อพอดึงประเก็นออกมันก็จะเหลือแค่ยี่สิบบวกยี่สิบก็จะกลายไปเป็นสี่สิบเพราะงั้นค่า เค บี ก็เปลี่ยนนะครับพอเอ่อ เค บี ตัวนี้เปลี่ยนนะครับมันจะไปส่งผลต่อ เค ซี รวมซึ่ง เค ซี รวมเนี่ยก็จะเกิดจาก ค่า เค บี ของตัวสลักเกลียวแล้วก็ค่า เค ซี ของตัวเหล็กหล่อของไอ้ตัวเหล็กหล่อเนี่ยมันมันไม่เปลี่ยนนะครับมันยังคงเท่าเดิมเพราะว่ามันเป็นยี่สิบบวกกับยี่สิบเพราะงั้นเราก็ไปคำนวณค่า ค่าความแข็งตึงรวมระหว่างเหล็กหล่อกับตัวประเก็นนี้ใหม่นะครับพอเราไปคำนวณนี้ใหม่ปุ๊บจะเห็นว่านะครับ แรงนะครับก็จะเปลี่ยนไปเนื่องจากว่าสัมประสิทธิ์เทอมนี้มันเปลี่ยนนะครับ พอสัมประสิทธิ์เทอมนี้เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยแรงมันจะเปลี่ยนตามไปด้วยมันจะเปลี่ยนยังไง ลองเปรียบเทียบดูสิอันนี้อาจารย์บอกว่าให้คำนวณหาค่าแรง F ที่มันจะเปลี่ยนด้วยแต่ว่าไม่ได้ทำมาก็ใครใครที่ทำมาทีหลังก็ให้ทำมาด้วยนะครับโอเคไหม เข้าใจใช่ไหมฮะเนี่ย อ้าวให้ลอง ให้ลองทายซิว่าถ้าค่าเราดึงเหล็กหล่อออกเงี้ยแรงตัวนี้จะเปลี่ยนเพิ่มขึ้นหรือลดลง ใครจะเป็นคนตอบดี อ่ะใครจะเป็นคนตอบดี ให้ใครดี ให้เอ่อให้ใครดีประกาศสิทธิ์ประกาศสิทธิ์อยู่ไหม ประกาศสิทธิ์อยู่ไหมครับ ประกาศสิทธิ์อยู่ไหม ประกาศสิทธิ์อยู่ไหมครับเนี่ย อ้าวไม่อยู่เหรอ <laughs> ให้ใครตอบดี อ่าณัฐกมล ก็ได้อ่ะณัฐกมลอยู่ไหม ยังอยู่ไหมครับ
โอ้ครับ
อ่า คิดว่าพอเราดึงประเก็นออกปุ๊บแรงนะครับที่เกิดเอ่อเป็นแรงรวม จะเปลี่ยนแปลงยังไงเพิ่มขึ้นหรือลดลง ควรจะเพิ่มหรือลดลง
ไม่ ไม่ขึ้น
อะไรนะ
ลดลงไหมครับ
ลดลงเพราะอะไร
ไม่ไม่มีประเก็นครับ
ไม่มีประเก็นอ่ะลองดู
ครับ
<laughs> ลองดูว่าหลังจากที่เราคำนวณตัวเลขได้เนี่ยอันนี้คือค่า เค ซี รวมมันได้ ศูนย์จุดหกห้าสี่ ลองไปเทียบกับตอนที่มีประเก็นดูสิ ไปเทียบกับตอนที่มีประเก็น ตอนที่มีประเก็นได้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  เค ซี ได้ เค ซี ชุดนี้เท่าไหร่ อ่ะอาจารย์วิเคราะห์ให้ดูอย่างนี้ก็ได้ว่า ถ้าชุดนี้นะครับ ยิ่งมีค่าน้อย ยิ่งมีค่าน้อย มันหมายความว่านะครับ ชุดเนี้ยมันเป็นแรง เอฟ ไอ ซึ่งเป็นค่าคงที่แล้วก็มาบวกกับอีกชุดชุดหลังนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งชุดหลังเนี่ยสมมุติว่าชุดนี้มีค่าเป็น สิบ สิบ ไปคูณกับอะไรก็ได้ ยิ่งเข้าใกล้หนึ่งมันก็จะยิ่งมีค่าเอ่อเท่ากับ สิบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่าที่มันน้อยกว่าหนึ่งค่ามันต่ำกว่าหนึ่งเพราะงั้นชุดนี้ก็จะค่อยๆลดลง เพราะงั้นเราสามารถที่จะดูได้ว่ายิ่งชุดนี้มีค่าวิ่งเข้าใกล้หนึ่งเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้แรง F T หรือ F ที่อยู่ในตัวสลักเกลียวรวมกับตัวชิ้นงานนั้นจะยิ่งมีค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอังเขาจะไม่ได้ทำชุดนี้มา ไม่ได้กดเครื่องคิดเลขชุดนี้มา อาจารย์ให้คำตอบไว้ว่า ยิ่งชุดนี้มีค่าวิ่งเข้าใกล้หนึ่งมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้แรงรวมเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ายิ่งวิ่งเข้าใกล้หนึ่งปุ๊บผลคูณระหว่าง สิบ คูณกับหนึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ แต่ถ้าน้อยกว่าหนึ่งเอา สิบ ไปคูณกับ ศูนย์จุดเก้า มันก็จะได้เท่าไหร่ ค่ามันก็จะลดลงไหมลดลงนะ โอเคเนาะ เพราะงั้นทุกตัวที่อาจารย์ให้ทำมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกัน มันเหมือนกันหมดเลย แล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ เทียบกับตัวนี้ล่ะ ตัวไหนที่ต้องเอ่อจะเกิดแรงน้อยกว่ากัน เห็นไหม เห็นไหมครับ มองเอ่อเข้าใจไหมที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อ่าเข้าใจเนาะ เข้าใจนะครับ โอเคเนาะ ถ้างั้นก็น่าจะเป็นไกด์ไลน์ได้สำหรับคนที่ยังยังไม่ได้ทำมา ให้ให้ให้ทำเพิ่มด้วยนะ ให้ทำเพิ่มด้วยนะครับ คนคนที่ยังไม่ได้ทำมา สิ่งที่อาจารย์ต้องการคืออยากจะรู้ว่าแล้วแรงที่เกิดขึ้นในสลักเกลียวกับตัวชิ้นงานน่ะนะครับ มันเปลี่ยนยังไงบ้าง เมื่อเรามีการเอ่อเปลี่ยนแปลงเอ่อตัวค่าค่าความแข็งตึงของชิ้นงาน แล้วก็ค่าความแข็งตึงของตัวสลักเกลียวอย่างเงี้ยนะครับ แรงมันจะเปลี่ยนยังไงบ้าง เราก็จะได้รู้นะครับ โอเคไหมครับอ่ะสำหรับตัวอย่างของอังก็ขอบคุณมากที่ทำมานะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยว stop คลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะครับ